เห็ดกอครับผม โอ้ ได้รุ่นนี่ อีกหลายดอกอยู่ครับ โอ้ย โอ้ มา โอ้ แดงจึ่งขึ่ง เนาะ มันมาเลยมื้อนี้ นี่ครับผม มื้อใดเอากระตาหน่อย ครับ ก็สวัสดีตอนสายครับผม สู่ผู้สู่คน พาขึ้นดอยคือเก่าครับมื้อนี้ ขึ้นดอยมาสายๆครับผม เกือบเที่ยงแล้วนะครับ
สวัสดีจ้า
กำลังกลับจากแม่ฮ่องสอนนะครับเนาะ มื้อนี้พ้อกันอยู่พิกัดใหม่นะครับ อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยานะครับผม เห็นข่าวว่าเห็ดออก ก็เลยลองมาเลาะเบิ่งนะครับ หาไป บ่รู้ว่าสิหมานบ่นะครับ ติดตามลุ้นนำกัน เอา แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้ครับผม ขึ้นมาสายๆนะครับมื้อนี้ บ่รู้ว่าเหลือบ่นะครับเนาะ ลองเลาะเบิ่งก่อนครับ เห็ดน้ำแป้งครับผม เก็บเอาเห็ดน้ำแป้งก่อน นี่สามดอก นี่เห็ดกอแดงใหญ่นะครับเนี่ย เหลือแต่ดอกน้อยๆมัน ดอกใหญ่เพิ่นน่ะไปเก็บไปแล้วตอนเช้า พ้อเห็ดถ่านครับผม นี่ อู้ หมู่หนึ่งหลายดอกอยู่ นี่ อันนี้เป็นเห็ดถ่านใหญ่นะครับ เห็ดถ่านใหญ่ดอกกำลังงาม นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่าน อีกนะครับ เกิดเป็นหมู่นะครับ เห็ดถ่าน นี่ เกิดมาทั้งพี้อีก นี่ ดอกน้อยๆกำลังงาม เห็ดอันนี้นิยมเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกแจ่วนะครับผม ดอกหนึ่ง หมู่หนึ่ง นี่เริ่มเป็นสีแดงแล้วครับผม เห็ดถ่านเลือดหรือว่าเห็ดถ่านใหญ่ นี่ เห็ดก่อแดงใหญ่ครับผม สอง เหลือแต่จุ่มน้อยๆดีบ่นี่ครับนี่ นี่ เห็ดก่อแดงหลวง นี่ผมพ้อแล้วนี่ ลี้อยู่นี่ครับผม สองดอก ก่อแดงหลวงนี่แหละ สองดอก นี่ รสชาติหวานนะครับ เห็ดอันนี้ นี่ เห็ดน้ำแป้งครับ นี่เห็ดนาแหละ เห็ดดินก็ออกครับผม แต่ว่าก็ออกหม่องละดอกนะครับ บ่หลาย นี่จุ่มหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งครับผม เนี่ย เห็นไหม แต่สิเหลือดอกเหลือตาแบบนี้นะ ดอกตัวนี้ซ่อนอยู่ โอ้ เบิ่งดอกนี้ ได้เก็บแล้วนะครับ เห็ดก่อแดง นี่ หลายคนถามหา <laughs> เห็ดก่อแดงจังหวัดพะเยาครับผม เห็ดแป้งก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ข้างล่างพุ้นเห็ดก่อดิพุ้น แม่นบ่ โอ้ แม่นนี่ครับผม สามดอกอีกนะครับ
เห็ดก่อใหญ่ โอ้ โอ้ เหี่ย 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 นี่นะครับ สองดอก
โอ้ อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ พ้อแล้ว นี่ เฮ้ย สองดอก สองดอกจุ่มๆ อุ้ย นี่ พ้อแล้ว หมู่มัน นี่ครับผม พุ่น เพีย พุ่นนะ อู้ หลายดอกอยู่
ทางเทิงนี่ก่อนครับผม กำลังจุ่มๆนะครับ นี่ โอ้โห เสียดายดอกใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าส่ำนี่ก็แกงพอดีคำแล้วครับผม งาม อีกสองดอก โอ้ ได้รุ่นนี่ กำลังงามครับรุ่นนี้ เอาละ โอ้ หม่องนี้หลายดอกนะครับ ดีเด็ด อีกดอกหนึ่ง เนี่ย โรเบิร์ตครับ เห็ดแป้งก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม
นี่ดอกนี้ มีอยู่ห่างๆ
กำลังเกิด
นี่นี่นี่ อู้ดอกนี่แดงๆเลยครับผม อีกดอกนึง
ดอกลับๆมันสินะเหลือตาเพิ่น หาเบิ่งดีๆครับผม
เดี๋ยวดอกหนึ่ง
จุ่มหน่อย นี่เป็นเห็ดหาดครับ ดอกเดียว เห็ดแป้งครับผม
เห็ดนาแหล่ ปิดละงางยงสิ
แมงกินครับดอกนี้ เหลือดอกเดียวนี่ แป้ง สองดอก
ดอกนึงครับผม เกิดอยู่กลางเดิน
เห็ดกอครับผม กำลังจุ่ม โอ้เบิ่งดอกนี้ แดงๆงามๆเลยครับผม กำลังพอแกงครับผม
เห็ดผึ่งก็มีครับ เห็ดผึ่งตอง3ดอก
อันนี้ก็แนวแกงแซ่บครับผม แกงหวานๆ
นี่ แหนมเห็นอยู่น้อยหนึ่งครับผม ก็ อู้ฝุ่นดอกหนึ่ง สองดอก
ดอกนี้ แดงดี จุ่มหนึ่งครับ
อีกดอกครับผม เฮ้ยสองดอกกันตัวนี้ โอ้
ครับ จุ่มงามๆนี่ครับเนี่ย
อีกดอกนึงครับผม สองดอก
เกิดอยู่กลางเดิ่นเลย อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับเนี่ย ฝนบ่ตก มื้อใดมันถืกฝนนี่ดอกเขาสีแดงนะครับผม แดง แดงสด
นี่ครับ ดอกกำลังงาม
โอ้โห เบิ่ง งามเลยครับผม เห็ดแป้ง เห็ดนาแล เห็ดหาด สองดอก
อีกครับผมนี่ โอ้ หลายดอกอยู่ หนึ่งดอก สาม สี่ดอก
งาม อีกสองดอก ดอกหนึ่งครับ
แป้งนะครับผม สองดอก ดอกแข็งดีอยู่ครับ เห็ดผึ้งซาดก็ออกครับเนี่ย สองดอก เห็ดผึ้งซาดชนิดนี้บ่ขมนะครับผม นี่ชนิดขาลายๆ นี่ แกงแซ่บ
เห็ดผึ้งตองครับ ดอกนี้เปื่อย นี่ได้สามสี่ดอก ดอกนี้ก็บ่ได้ ได้ดอกเดียว
เห็ดหาดครับ ดอกนึง
เอ๊ะ คือบ่มีหมู่ โอ้ นี่เด้ หมู่มัน ดอกหนึ่งครับผม
นี่ สองดอกนี่งามๆ เลยครับผม นี่ก็นิยมเอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริกแจ่วนะครับผม นี่ ตำน้ำพริกสด โอ้ย แซ่บปานนี้ นี่ครับผม ไต่ใบไม้นี่ครับ เห็นปะ ปึ๊บ สองดอก สามดอก อุ้ย โอ้ หลายอยู่
นี่ครับผม นี่ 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 โอ้ สามดอก สี่ห้าดอก โอ้ย ดอกกำลังแกงได้คำหนึ่งครับผมนี่ โอ้ นี่ โอ้โห นะ งามครับ นี่อีกครับผมนี่ โอ้โห หลีตา อย่างนั้นพุ่นนี่บ่เห็นนะครับนี่ โอ้ โอ้ พี่ อีก หลายดอกอยู่ครับ นี่ ข้างล่างก็มี ปาด งามๆครับผม จุ่มน้อยมัน นี่ดิ นี่ อีกนะครับ โอ้โห เพีย จุ่มอยู่ สามดอก โอ้ย หักซ้ำ ติดหักไม้เด้ โอ้ ติดเคี้ยไม้ครับผม สามสี่ดอก เอาละ มื้อนี้ส่งหมานแล้วครับผม พูดอะ มีแต่จุ่มๆนะครับ เห็ดผึ้งเขาก็มีครับ นะ ผึ้งเขา นี่ดอกหนึ่ง ฮอยคนย่างเหยียบครับผม นี่ดอกหนึ่งครับ นี่สองดอกครับผม ใต้คุ้มไม้สามดอกคุณตัวนี้ อยู่นี่สอง ดอกกำลังเกิดก็มีครับผม โอ้ งามขนาดสองดอกนี่ พี่หลายดอกอยู่นะครับ ตอนแรกเห็นดอกเดียว งาม นี่ดอกหนึ่ง อู้ ดอกใหญ่แล้วดอกนี้ โอ้ อีกจุ่มหนึ่ง นี่เด้ นี่ก็แม่นครับ เห็ดผึ้งตองสองดอกครับผม นี่ แนมเห็นดอกหนึ่งครับผม นี่ใต้ใบไม้นี่ กำลังงาม นี่อีกดอกครับ นี่ครับผม อุ้ย แนมเบิ่งดีๆ อู้ เห็นยัง ก่อแดง จุ่มน้อยๆก็มีครับผม อีกสองดอก สามดอกครับผม เอาละ ดอกงามๆ จุ่มน้อย โอ้ แดงจึ่งขึ่ง สองดอกนี่ เอา มันมาเลยมื้อนี้ นี่ครับผม มื้อใดเอากะต่าน้อยมานี่ มักสิหมานแบบนี้นะครับ พูด อุ้ย งามคัก มันหมาน เดี๋ยวเลาะต่อไปอีกนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ กำลังเห็น ดันขี้หินขึ้นมานี่ นี่เห็ดนาแลครับ สามดอกมองนี่ นี่อีก ดอกนี้เปื่อย พุ้นอีกนะครับ ข้างขอนพุ้น ดอกหนึ่ง คือบ่มีหมู่ ขอนไม้ทับ นี่เด้ หมู่มันนี่ นี่ครับ ต้องเบิ่งดีๆครับ อยู่ใต้ใบไม้ นี่ก็แม่นครับผม จุ่มน้อยมัน เปื่อย ได้ดอกเดียว เห็ดนาแหล่ ดอกหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นปะ กำลังโผล่ ดอกใหญ่เลยเด้เนี่ย แต่มัน <laughs> โฟงดงเลยครับผม อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดนาแหล่ คือจังออกบ่หลาย นี่ครับผม อันนี้นะ แกงกินกะแซ่บ นึ่งกินกะแซ่บครับ นาแหล่น้อยนี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดแดงขมนะครับผม เห็ดก่อขม นี่ต่างกันอยู่ครับผมกับก่อแดงหวาน สังเกตกลีบดอกนะครับ นี่ อันนี้มันจะออกสีดำๆนะครับ ขามัน ถ้าดอกอ่อนนี่บ่ค่อยดำ เดี๋ยวนะ ดอกดำๆจังไดล่ะ สีคล้ำๆจังไดล่ะ นี่ เบิ่งกลีบดอกก็ได้ครับผม แต่ว่าก็เบิ่งยากเติบครับ คล้ายกัน ต้องสัมผัสเบิ่งนะครับ อันนี้บ่เอานะครับ ขม นี่ อันนี้หวานเบิด หวานที่สุดแล้วครับ นี่ขาค่ำๆ อ่ะ มาเบิ่งอีกฮ่มสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวก็สิอวยกลับแล้วครับผม นี่ว่าฮ่มเนี่ย นี่เด้ โอ้ บ่แม่น แดงน้อยครับอันนี้ แดงหลวง เหลือบ่ ห้องเคลียร์นะครับเนี่ย น่าจะออกอยู่ ฮอยใบไม้ ฮอยสะใบไม้อยู่ อาจจะมีคนมาแล้วครับฮ่มนี่ มีจักดอก โอ้ นั่นเด้ ดอกลี่ตา <laughs> มักลี่จังซี่ เห็ดกอ น่าจะมีคนเก็บแล้วครับผม ฮ่มนี่ เหลือจุ่มหนึ่งน้อยๆ เอาละครับผม อวยกลับแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่ทางนอกเนาะครับเนาะ ของน้องแพงนะครับผม แยกกันไปคนละฝั่งดอยนะครับผม ขึ้นดอยเดียวกัน อ่ะ พ้อกันอยู่ทางออกครับผม อ่ะก่อนกลับบ้านมาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะครับเนาะก่อนลงเขาครับผมตอนนี้ยังอยู่เท้งสันดอยอยู่นะครับ อ่ะสรุปผลงานครับผม อุ้ยหมานครับผมมือนี่พูดอะ ขึ้นมาสวยๆเนาะเก็บเที่ยงนะครับผม นี่ผลงานเห็ดกอแดงก็ แต่ดอกตุ่มๆมือนี้ มาสวยๆเหลือแต่ดอกตูมนะครับดอกบานเพิ่นเก็บรอบเช้า <laughs> น้องแพงก็ได้คือกันนี่ครับผมตาของไงครับผมเห็ดรวมเห็ดดินก็มีเนาะ
เจ้าเห็ดรวม
เห็ดกอแดงเห็ดผึ้งนะครับผม ตานี่ก็ได้หลายคือกัน
เจ้า
นะ เห็ดดอกเห็ดดินครับผมตานี่ เอ้ามันๆครับผมเหลือตานะครับมื้อนี้นี่ได้ใส่ถุงหนึ่งถุงมึงใหญ่เลย
เออ อย่ามาใหญ่แต่
นะแต่ตาหนึ่งกับอีกถุงหนึ่งครับผม หมานเติบอยู่ครับ
ถุงเบาให้บ้าน
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามครับมื้อนี้ครับบุคิดว่ามันสิหลายปานนี้เนาะก็เอากระตาน้อยมาครับผมกับบ่ได้เตรียมหยังมาหลายปานใด แล้วก็มาสวยพร้อมนะครับผมเอ้าไว้มื้ออื่นมาซ้ำหมายนี่แหละบ่รู้ว่าสิเป็นยังไงเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อุ้ยเบิ่ง มัน ทุกคนครับ
สวรรค์เห็ดโดดแดง